อืม
โห อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนค่ะ แล้วก็
พี่ดุลครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาทานเมนูอะไรคะพี่ดุลจะชามใหญ่มากเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยใช่ไหม่
ใช ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะลูกชิ้นก็แบบจัดเต็มเลยค่ะ
เนื้อตุ๋น
เมื่อกี้ที่เพื่อนเห็นแอนใส่พริกลงไปแล้วนะคะใส่ไปเลย
ครับ
เพราะว่าจานใหญ่เราต้องใส่เยอะหน่อย
อืม โอ้โห
เปื่อยๆเลย กินหมดไหม
นี่น้องแอนทำ
ขออีกอันนะอ่ะช่วยกันคล้าวเลยค่ะเองคล้าวเลยอาจจะคล้าวลำบากนิดนึง
เป็นเขาดีกว่าไม่ค่อยถนัด
ได้ ไม่มีก้านลืมเอาออก
โอ้โหนี่เยอะมาก
เอาไว้ข้างนี้นะ คล้าวทั่วกัน
เครื่องตุ๋นเครื่องตุ๋น
เครื่องตุ๋นไว้ข้างก่อนไหม ถั่วงอกกับสงสัยต้องแบบว่า ค่อยเอามาใส่ตอนหลัง นี่ค่ะลุย
อืม ชิมเดี๋ยวว่า เนื้อเปื่อยจริงไหม ครับเนื้อ ชิ้นโตๆเลย
ลูกชิ้นค่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
เปื่อยนะ
ใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้อร่อยมาก ตรงนี้แบบมันติดมันเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่แบบว่า หอมหอมเนื้อ เมนูโปรดเลยเนื้อ
ไปค่ะ ฟินฟินค่ะ ถั่วงอกอยู่ด้านข้างเอง
อืม
นี่เนื้อค่ะ อร่อยจะได้แล้วนะ
อร่อยมาก อันนี้ลูกชิ้นอะไรลูกเล็กอ่ะ
ลูกชิ้นเนื้อลูกเล็ก
อืม ฟินเพราะว่า พื้นฐานชอบกิน เนื้ออยู่แล้ว
เนื้อใช่ เราสองคนสายเนื้อค่ะ มีหนังไก่ด้วยนะเองเอาไหม สักหน่อย
มาวางไว้เลย
อืม
หนังไก่
ไก่จุ่มน้ำไปเลยค่ะ โอ้ เนื้อเยอะกว่าเส้นอีกอะตัวเอง
ลูกชิ้น
หนังไก่ค่ะ อืม เนื้อเปื่อยๆเลย ข้างนอกนะครับ อืม อืม
เริ่มเผ็ดแล้ว เหงื่อเริ่มออกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดเปรี้ยวอร่อย
ชิ้นนี้
เหลือจัดไป
จัดไป
อืม เราเจอก่อ้น
โอ
เลยเลย อืม มันยังมีความกรึบๆแซ่บ
หมดไหมเนี่ยหมดไหมคิดว่าหมดไหม
ค่ะเอามาหมดสองคนหมด นี่ค่ะ อ่า อืม
ขอหนังไก่หน่อย ไว้ฝั่งนี้เลย สัก3 ชิ้น
อืม อืม
หนังไก่กรอบๆ
โอ้ยนี่ถ้าสั่งที่ร้านเนื้อขนาดนี้ <laughs> ต้องสั่งเป็นหม้อไฟนะ
ได้
<laughs> ถ้าเนื้อเยอะขนาดนี้
หม้อไฟนี้จะได้ขนาดนี้ป่ะ
อืม นี้
เนี่ยปึ้ง
เอ็นค่ะ อืม
ผมฝั่งน้องแอมมีแต่เนื้อเนี่ย
อืมเอาเลย ต้องกินช้อนใหญ่ๆแบบนี้เอง ลูกชิ้นเอาให้ครบ
อืม
เอาให้ครบได้หนึ่งคำเลยค่ะ
ครบเซต เฮ้ย
ช่วงนี้น้ำหนักตาชั่งแบบว่า ไม่รู้ตาชั่งโกงน้ำหนักหรือเปล่านะคะ <laughs> เอานี้ก่อน
ต้องชิมนี
ต้องเอาเส้นรอง
่เราก็มีช้อนใหญ่เหมือนกัน
<laughs> โอ้โห ไม่ยอมกันเลยทีเดียว เห็นเราใช้ช้อนใหญ่อยากกินด้วย
มาชนเลยมาชนเลย
เนื้อ
วุ่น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 
ไป เฮ้ย เดี๋ยว
ตูม
หนังไก่โปะ
โอ้โหเฮ้ยตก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 
เอาอันใหญ่หน่อยไหม นี่ก็ได้
โอเค
ของแอน ลุยค่ะ
ตูม
โห
เปลี่ยนอาวุธก่อน
ช้อนใหญ่สะใจ
อืม
เวลาแอนทำนะคะเพื่อนๆก็คือ ตุ๋นไฟอ่อนๆค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆน้ำ
นะ
ไป
อ๋อ
เลย
อืม มากินด้วยกันเพื่อนๆ
มากินด้วยกันค่ะทุกคน ลุย น้ำเผ็ดเปรี้ยว สะใจค่ะ โอ้โห
เฮ้ย
เนื้อเน้นๆค่ะ
โอ้โหครับเน้นๆเลยครับคำนี้
ถูกใจสายเนื้อค่ะ เมนูนี้ งานพี่ดุล
จัดมา
จัดให้ตัวเองคำใหญ่ๆเลย เส้น <laughs> โอเค
ขอเนื้อด้วยเนื้อด้วยก็ได้ ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
โอ้ยลูกชิ้นอันนี้วางไม่ได้แล้ว
โอ้โห ถล่มอ่ะจะถล่มอ่ะอุ้ย
ให้ความสามารถ ของการอ้าปาก หนังไก่ก็อร่อย
อืม อืม
ถือว่าหมดนะเนี่ย ถือว่าหมดนะ
หมด โอ้ เล็กมากเลย
แกงแกงแกงได้
เนื้อล้วนๆ
ลุยค่ะ ต่อไป
คำสุดท้าย
หนังไก่ไป
ต้ม
ค่ะวันนี้นะคะ ก็เอาใจสายเนื้อนะคะ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ ก็อร่อยถูกใจพี่ดุลไหมวันนี้
โอ้ถูกใจมาก
เกลี้ยงเลยวันนี้เกลี้ยงชามเลยค่ะโอเคคลิปหน้าจะมากินอะไรแซ่บๆอีกนั้นฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ เกลี้ยง <laughs> โอเค
ไม่เหลือซากเลย